วันนี้ผมจะมาทานร้านอุดรแจ่วฮ้อน ป้างหมูกระทะนะครับเนี่ยฮะ ป้างหมูกระทะทองกันร้อยยี่สิบเก้าบาทเองนะครับเนี่ยฮะเดี๋ยวจะมาดูกันนะครับท่านผู้ชม เนี่ยเดินมาเนี่ยฮะจากร้าน จากโรงแรมนะฮะ อยากทานมากครับ บรรยากาศโอเคมากครับท่านผู้ชมครับบรรยากาศนี่โอเคเลยนะฮะเนี่ย ใช้ได้เลย <laughs> เข้าไหนวะเดี๋ยว เข้างี้ไม่ได้แง่เลย ไล่กูมุดแล้วกันเออ ผมเหนื่อยแล้วเดินเดินมาไกลครับท่านผู้ชม เนี่ยครับ มาแล้วน่าทานมาก ถึงมากก็เนี่ยเห็นไหมฮะเนี่ยมาสุดแล้วน่าทาน น่าทานเดี๋ยวไปหาที่นั่งดีกว่า ฮะ บรรยากาศครับท่านผู้ชม อ๋อบุฟเฟ่สองหนึ่งเก้าไม่ได้บ้านนั่นเนี่ย เราจะนั่งตรงไหนดีเนี่ยฮะ ท่านผู้ชม เอาสองหนึ่งเก้าไม่ใช่ร้อยยี่สิบเก้าเหรออย่างเงี้ย นะฮะท่านท่านผู้ชมฮะเนี่ยหมูพริกไทยดำนะฮะมีหมูหม่าล่าหมูเกาหลี หมูน้ำผึ้ง อ๋อ ฮะก็โอเคนะฮะเนี่ยราคาร้อยร้อยยี่สิบเก้าก็ผมว่าผมผมว่าผมโอเคกับอันนี้นะฮะเนี่ย โอเคนะฮะ เดี๋ยวได้กินก่อนหิวแล้ว มีรวมหมูสไลด์ด้วยนะฮะแล้วมีผงมีผักนะฮะน่าสนใจมากเลยหมูสไลด์ด้วยนี่ผมก็ตักกันได้เป็นเป็นเป็นหมูทรงเครื่องนะครับพวก หมูแบบหมักนะฮะนี่แค่เอาแค่นี้ก่อน นะครับ อ่าจะจะให้ดูนะฮะเนี่ย อ่าบรรยากาศนะท่านผู้ชม เนี่ยหมูต้นตำรับนะฮะเนี่ยผมก็ตักมาเมื่อกี้หมูพริกไทยดำ ตักมาแค่นี้ก่อนเดี๋ยวไม่หมดเป็นปัญหาเป็นประเด็น นี่หมูสไลด์ นะฮะท่านผู้ชมนะฮะเนี่ยน้ำจิ้มนะฮะ อ่าแล้วเราใส่น้ำจิ้มนะฮะ ผมใส่ กากหมูนะฮะ มันมันหมูให้มันให้มันไม่ติดนะเอาชิป นี่ตันติดเองอ่ะ ให้มันลื่นๆนะจ๊ะ นะฮะดูสิแต่อย่างน่าทานมากครับท่านผู้ชมครับ ครับนะฮะ ท่านผู้ชมนะฮะแล้วก็ตะเกียบนะฮะ เอาหมูหมักก่อนดีกว่านะฮะท่านผู้ชม ตะเกียบแก่แล้วฮะฮะ โอ้ย เฮ้ย ท่านผู้ชมครับอ่าเฮ้ย ฮะ แล้วก็พลิกนะฮะโอ้ท่าทางไฟแรงนะเนี่ยโอ้ เนี่ยสุกก็เนี่ย โอ้ยเชี่ย เอ้า น้ำจิ้มนะฮะท่านผู้ชม น่าจะสุกนะครับเนี่ย ยังไม่ได้คนได้เข้ากันเลยนะ เปิดเปิดเพลงเพราะมากเลยฮะ อืม ครับผม อืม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 อร่อยครับหมักหมัก หมูอร่อยมากเลย แน่นอนครับมากินปิ้งย่างต้องตื่นต้องต้องตื่นกับเบียร์นะฮะต้องทานกับเบียร์จะอร่อยนะฮะเนี่ย อืม นี่ชอบบรรยากาศร้านมากฮะบรรยากาศร้านของเขาเนี่ย เปิดเพลงเพราะด้วย นะฮะนะฮะ โอ้โหเดี๋ยวปวดเลยครับเนี่ยหมูสไลด์มากนะฮะ เมื่อกี้ผมลองหมูหมักเมื่อกี้เราลองหมูหมักไปแล้วนะฮะหมูหมักดั้งเดิมกับหมูหมักพริกไทยดำนะฮะนี่เราจะลองหมูสไลด์นะฮะท่านผู้ชม นี่น่าน่าจะคีบง่ายกว่านะครับท่านผู้ชม อือหือสุดยอดครับท่านผู้ชม อ่า สองชิ้นเลยผมเป็นคนใจร้อนฮะ อ่า อ่าเนี่ยฮะ ไฟมันร้อนมากเลยครับมันแบบจะแข็งแล้วเนี่ยฮะมัน ไฟมันร้อนมากเลย ฮะ ไฟไฟมันแรงมากเลยท่านผู้ชม อืมจิ้มเลยฮะไม่เสียเวลาครับ อืม อร่อยครับ อืมอืมไฟมันแรงมากเลย หอมขูดอ่ะ นะฮะเอาเป็นเมื่อกี้ผมผมให้เขาหลีเตาแล้วฮะ อันนี้ลองเป็นหมูหมักดีกว่าเพราะตึกหมูหมูสไลด์ตึกมันเตามันร้อนมากเลยอะนะฮะ โอ้ยอือ โอ้ ใช้ตะเกียบไม่ค่อยเก่งอะฮะ อ่า เห็นไหม ได้ยินเสียงเพลงนะเพลงเพลงเพราะนะครับ ตรงนี้ดีกว่าอยู่จะอยู่เอาไปจะเอาไว้ห่างทำไมซื้อบื้อไปถึงเพื่อนหรือว่าตัวเองนะก็เอาไว้ใกล้ๆสิเนาะใช่ไหมฮะเนี่ย อันนี้น่าจะเป็นหมูหมักพริกไทยดำนะฮะท่านผู้ชม เนี่ยฮะเตามันร้อนมากฮะเนี่ยผมเพิ่งลงไปเมื่อกี้มันสุกแล้วเนี่ยเห็นไหมฮะเนี่ย แป๊บเดียวเองอะเมื่อกี้ผมผมลงเนื้อเนื้อสไลด์มันมันมันถึงได้ไหม้ไงฮะ เออ อ่ะ อันนี้ยังยังเละๆอยู่ ยังไม่เท่าไหร่อันนี้นะฮะ แต่อันนี้น่าจะสุกแล้ว ไอ้อันเนี้ยจะสุกแล้ว ก็กินสิฮะจะรออะไรครับเดี๋ยวปิ้งอีกรอบนึงอ่ะ ให้ให้มันสุกชัวร์ๆนี่ยังแดงๆอยู่เลย ไปต่อครับจะรออะไรครับนะฮะ สุกแล้วนะฮะ อืม อืมเบื่อ